สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น และก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ ในช่วงนี้บอกเลยว่าโน้ตบุ๊ก รุ่นใหม่เยอะมากๆนะครับ จากการที่แต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับทยอยเปิดตัวกันมามากมายเลย เพราะว่าแน่นอนนะครับเป็นเรื่องของตัวงาน CES นะครับ Intel เองก็เปิดชิปที่เป็น gen ใหม่นะครับทำให้ ผู้ผลิตโน้ตบุ๊กแต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีการนำเสนอของใหม่เหมือนกัน คือไม่ใช่แค่ยัดสเปคใหม่เข้ามา แต่บางรุ่นเนี่ยมีการที่จะแบบเปลี่ยน form factor ใหม่ หรือว่าผลิตสิ่งใหม่ออกมาเลยนะครับ สำหรับในวิดีโอวันนี้นะครับก็จะเป็น GIGABYTE ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ IT ชั้นนำนะครับ กับโน้ตบุ๊กนะครับ AORUS 16X ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นแรกเลยทีเดียวนะครับ กับการที่เป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้ว และก็เป็นรหัส X หมายว่าตัว CPU นะครับก็จะเป็น Core i ที่เป็นรหัส HX อย่างตัว Core i9 14900HX จริงๆก็จะมีตัว Core i7 HX เป็นตัวเลือกด้วย การ์ดจอ RTX 4070 ตัวท็อปสุด แต่ก็จะเริ่มจาก 4060 ก็มีนะครับ จอเป็น Quad HD Plus 2.5K แล้วก็ Refresh Rate อยู่ที่ 165 Hz นะครับ ดีไซน์ใหม่ จัดเต็มเลย Gaming นะครับ แล้วก็คาดการณ์นะครับ ถ้ามีมาขายเมื่อไหร่ราคาก็น่าจะวิ่งอยู่ราวๆ 60,000 บาท ขึ้นไป นะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ คุยกันแบบสบายสบาย สไตล์เพื่อนกันที่เรียกว่ามาเมาส์มอย ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กสเปคใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะขายกี่โมงนะครับ แล้วก็ขายเท่าใดกันแน่ แต่เห็นว่ามันเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็มีแนวโน้มแหละที่ทาง GIGABYTE ไทยเนี่ยเขาจะ นำมาขายในไทยนะครับ โอเคนะครับ ผมขอไล่เรียงเลย เอาจากหน้าเว็บไซต์เขาเป็นหลักนะครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับกับซีรีส์ AORUS ก็จะเป็นซีรีส์ gaming ตัวบนของเขา 15 17X อะไรเงี้ยมีนะครับ หรือว่ารุ่นที่ไม่มี X ก็มี แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว X นะครับ หมายว่าเน้นตัว performance แล้วก็ใช้ตัว CPU เป็นหลัก HX เป็นหลักนะครับ Sizing 16 นิ้วก็ถือว่าเป็นความสดใหม่นะครับ เป็น form factor ใหม่ ratio ก็เป็น 16:10 อย่างที่ ทุกค่าย เขาใช้กันนะ หน้าตาบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกับ AORUS รุ่นไหนมาก่อนเลยนะครับ มีทั้งตัว beacon ที่เป็นตัว โลโก้ AORUS ยิงลงมานะครับ แล้วก็พวกเส้นสาย การออกแบบไม่เหมือนกันกับรุ่น gen ก่อนนะครับ เอาว่าสดถึงแท้จริง ของสดนะครับ แน่นอนนะครับในปีนี้เขาก็เรียกว่ามีการตอกย้ำ เรื่องของการที่เป็น AORUS AI Gaming Laptop คือที่ผ่านมาทาง GIGABYTE เนี่ยก็มีการเรียกว่านำเสนอ กับ ในส่วนของตัว AI มาเยอะนะ เขาใช้ตั้งแต่ตัวที่เป็น ของทาง Microsoft นะครับ เรื่องของตัวซอฟต์แวร์เขาก็มีมา แต่ว่าในปีนี้ก็เรียกว่า AI มันก็จะอยู่ใน CPU บางรุ่นแหละนะครับ ที่เป็นตัว Integrate แต่ไม่ใช่ในตัวนี้ ตัวนี้ก็เรียกว่าไม่มี NPU เนาะที่เป็นตัว Core i9 14900HX นะครับ แต่ก็แน่นอน AI มันก็ประกอบด้วยหลายส่วน ตัวซอฟต์แวร์นี่ก็ใช่ส่วนหนึ่ง ไฮไลท์หลักนะครับจะเป็นของตัว CPU แหละที่เป็น Core i 4 HX ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแรง มาก ๆ เลย i9 มี i7 ก็มีนะครับ การ์ดจอ 40 Series นะครับ ค่า TGP 140 วัตต์ ก็ถือว่า แรงลื่นประมาณหนึ่ง แต่ก็คงจะไม่ท็อปสุดกับพวกที่เป็นแบบ 175 วัตต์นะครับ มี NVIDIA Advanced Optimus ในการที่จะแบบเลือกใช้งานการ์ดจอได้อย่างชาญฉลาดว่า จะบทไหนจะใช้ไม่ใช้ใช้เท่าไหร่นะครับ เทคโนโลยีการระบายความร้อนนะครับ WindForce Infinity Cooling แบบใหม่นะครับ ขอบหน้าจอบางเฉียบนะครับ ก็เป็นไฮไลท์นะ เพราะว่าบางมากเลยนะครับ เรียกว่าสัดส่วน 91% เนี่ยเป็นส่วนของตัวหน้าจอเปลี่ยนเป็นขอบนะครับ ระบบเสียง WS Small นะครับ แบตเตอรี่ 9.9 วัตต์อาวก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้ว รองรับการชาร์จไฟนะครับ ได้เร็ว รองรับ PD 2.0 ด้วยตัว USB Type C นะครับ Wi-Fi 7 มีมาให้ ผมว่าไฮไลท์หลักเนี่ยจะเป็นของตัว Form Factor แหละว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming หน้าจอ 16 นิ้วที่ ขอบจอบางทั้ง 4 ด้าน ด้านบนก็ติดตั้งเป็นแบบเว็บแคมเอาไว้นะครับ แล้วก็มีส่วนตัว IR Camera ด้วยแหละ ผมเช็คก่อนใช่ไหมวะ ใช่สิ ใช่นะครับ support ตัว IR Camera ด้วยทำให้เราสามารถสแกนใบหน้าเข้าใช้งานได้ เรียกว่าขอบบางแค่ 3 มิลนะครับ แล้วก็เห็นไหมกลางหน้าจอขึ้นมาไอ้ขอบพลาสติกเนี่ยแค่ 9% เท่านั้นเองนะน้อยมาก ๆ เลย อื่นๆนะครับก็เรียกว่าเป็นหน้าจอยุคใหม่ สัดส่วน 16:10 นะครับเพราะเลยเป็น 2560 x 1600 พิกเซล ดีเลยคมชัดนะครับ Refresh rate 165 เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าลื่นเพียงพอแล้วล่ะ อาจจะยังไม่เท่ากับพวก 240 เฮิร์ตซ์บางแบรนด์นะครับความสว่าง 400 nit แล้วก็ค่าขอบเขตสี Color Gamut sRGB 100% ถือว่าโอเคนะครับ มี G-Sync อยู่แล้วแหละ ก็เรียกว่าทำงาน Creator ได้ดี เล่นเกมก็ถือว่าได้เลยนะครับ มีพวก Pantone Validate สีตรงแน่นอน มี TV Island นะครับ TV Island ลดจากสีฟ้า ลดการกระพริบทำให้ในการใช้งานสบายตานะครับ ก็เรียกว่าดีไซน์อื่นๆ สวยงาม Palm Rest นะครับ ด้านหลังโลโก้ AORUS นะครับ ระบบเสียง Dolby ต่างๆ เนี่ยเดี๋ยว ผมพาไปดูดีไซน์อีกส่วนหนึ่งดีกว่า เอาฟีเจอร์ก่อนตัวการ์ดจอนะครับ ก็เรียกว่ายุคนี้ก็ต้อง 40 ซีรีส์เนาะนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากรุ่นก่อนๆ ปีก่อนๆ แต่ก็มีการเรียกว่าใช้งานร่วมกับตัว AI ได้ดียิ่งขึ้น แน่นอนเป็นส่งตัวซอฟต์แวร์ด้วยแหละว่าเป็น Game Ready Gen ใหม่เวอร์ชันใหม่ หรือว่าตัวที่เป็น NVIDIA Studio ตัวใหม่นะครับ เอาว่าดีอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็เนี่ยไงนะครับ การที่ตัว GPU เนี่ย ตัวการ์ดจอมี AI เนี่ย ก็จะทำให้ในการใช้งานมันดีขึ้นนะครับ ทั้งการทำงานแบบการ render หรือในการเล่นเกม frame rate ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เขาย้ำเลยแหละว่ามี AI แล้วก็มีตัว DLSS 3 ตอนนี้ก็เป็น 3.5 แล้วนะครับ มีการใช้งานนะครับ Master Switch ก็ทำได้นะ บังคับใช้งานการ์ดจอแยกนะครับก็ทำได้ หรือว่าจะใช้งานแบบไฮบริดก็ได้แล้วแต่นะครับ CPU นะครับ เรียกว่าก็เป็นเบอร์แรงอะเพราะว่าเป็น HX นะครับ 24 core 32 thread ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 5.8 GHz ด้วยกัน แรงมากๆนะครับ แรงจริงๆ จากที่ผมได้ทดสอบโน้ตบุ๊กบางแบรนด์และที่ได้รับมารีวิวนะครับ คือโคตรแรงจริงๆนะ แล้วก็ AORUS 16X ตัวนี้ก็มีให้ใช้นะครับ เรียกว่าตัว HX มันแรงกว่าประมาณราวๆ 30% ได้ทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับตัวรหัส H เฉยๆ RAM นะครับ DDR5 bus 5,600 MHz ด้วยกัน เป็นแบบ SO DIMM RAM 2 สล็อตนะครับ up to 32 GB ผมว่าอันนี้ก็อาจจะ up to น้อยไปหน่อยนะ จริงๆ ถ้า 64กำลังดีเนาะ แต่ช่างมันเถอะ SSD นะครับ Gen 4 2 สล็อตมีมาให้ ใส่ 1 เท 1 แถว 1 สล็อต อีก 1 สล็อตก็ใส่ 1 เทเป็น 2 เทระไบต์แล้วนะครับ การทำร้อนนะครับก็เป็นแบบ WindForce ตัวใหม่นะครับ WindForce Infinity ตัวใหม่ ไป4ใบพัดนะครับ พัดลมกำลัง 12 โวลต์ ก็เรียกว่าให้การอัดลมเย็นที่ดี หน้าสัมผัสที่เยอะ heat pipe 5 เส้นนะครับ ความบางฟินเนี่ยแค่ 0.1 มิลเท่านั้นเอง เอาว่าการระบายความร้อนน่าจะเอาอยู่สบายๆ มีการดูดลมเย็นจากทั้งตัวใต้คีย์บอร์ด เหนือคีย์บอร์ด แล้วก็เป่าออก 4 ช่องทางนะครับ คีย์บอร์ด Air Intake นะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว อ่านว่าอะไรเอ่ย Icy Touch Design เหรอก็คือตอนที่อ่านบริเวณที่เราวางมือเนี่ยเขาจะป้องกันไม่ให้เรื่องของความร้อนเนี่ยมันรบกวนมือเราเป็น Cool Zone นะครับ การทำงานกรณีที่ไม่ได้แบบ Full Load นะครับ งานทั่วๆไป Workload ปกติเนี่ยพัดลมไม่หมุนเลยทำให้มัน0เดซิเบลนะครับ คือเงียบกริบ ตัวเครื่องนะครับ ก็เรียกว่าออกแบบดีไซน์มาเป็นอย่างดี ผมเข้าใจว่าน่าจะใช้ส่วนของตัวอลูมิเนียม แล้วก็พลาสติกนะครับร่วมๆกันในบางชิ้นในบาง part เป็นโลโก้ AORUS แบบมีสีแบบมันวา เป็นแบบการขึ้นรูปขึ้นงานแบบพิเศษกันแล้วกันใช้คำนี้นะครับ มีไฟ RGB ตรงขอบด้านหลังเหรอ แล้วก็มีโลโก้ AORUS เนี่ย เป็นแบบ beacon นะครับ ยิงลงมาที่พื้นที่โต๊ะด้วย ลำโพงนะครับ เหนือคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยก็ถือว่าดูดีเลย ตรงตัวช่อง Air Intake ต่างๆ แล้วก็เส้นสายต่างๆ จะเห็นว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วที่ไม่มี numpad นะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.3 กิโลกรัมโดยประมาณ แล้วก็ความบางก็คือ 2 เซนนะครับ ถือว่าค่อนข้างบางและเบาเลย เมื่อเทียบกับการที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming สเปคประมาณนี้ ระบบเสียงนะครับ เข้าใจว่าก็เป็นลำโพง 2 ตัวแหละมั้ง แต่ว่าก็รองรับตัว Dolby Atmos ตัวหน้าจอก็รองรับตัว Dolby Vision นะครับ มี AI ด้วยตัว Gigabyte Control Center ในการปรับโหมดต่างๆ ได้แบบชาญฉลาดด้วยกัน ตอนนี้ทำงาน ตอนนี้เล่นเกมอยู่ ผมลองแล้วที่ผ่านมาคือเราไม่ต้องไปยุ่งกับโหมดเลย ถ้าเล่นเกมไม่ต้องปรับโหมดเทอร์โบให้นะครับ เดี๋ยวตัวซอฟต์แวร์มันรู้เองมันปรับให้แบบ AI นะครับ แล้วก็ช่วยแหละเรื่องของการที่เร่งความแรงนะครับ เพิ่มความลื่นหรือว่าในการที่ทำให้เครื่องมันเสถียรภาพสูงนะครับ นี่ตัวซอฟต์แวร์เนาะนะครับแดชบอร์ดก็เข้าใจง่าย พวกไฟ RGB ปรับโปรไฟล์ก็ง่ายนะครับอ้อมีปุ่ม Copilot ด้วย ก็เรียกว่าเป็นAI ของ Windows นะครับ ชื่อว่า Copilot นะ เบื้องหลังก็จะมีอื่นๆ Engine อีกเยอะแยะมากมายเลยที่เขามีของ Microsoft เขานะครับ เรียกว่าเป็นอาวุธยุคใหม่ที่ปุ่ม Copilot แทนที่ปุ่มเดิมๆ ที่เป็นปุ่มเมนูหรือเปล่านะ สักอย่างนะครับ ใช่ไหมวะ ปุ่มอะไรวะ เดี๋ยวนะ ลืมเฉย เหลือปุ่ม Control Alternate สักอย่างนะครับ ข้างๆปุ่ม Control เป็นฟังก์ชัน N เหรอขอดูก่อน เออ นั่นแหละนะครับ ก็เน้นทำงานเล่นเกมได้หมดแหละนะครับ คีย์บอร์ดก็แบบ 3 โซน มีไฟ RGB ระยะกด 1.7 มิลนะครับ แล้วก็มีปุ่มโปร่งแสงเนี่ย W A S D แล้วก็ E R D อีกที่โปร่งแสงมี Thunderbolt 4 ชาร์จไฟกลับได้นะครับ กล้องเว็บแคมเป็น Full HD มี IR Camera Wi-Fi เป็น Wi-Fi 7 ที่ถือว่าดีสุดแล้วในตอนนี้นะครับ นี่คือพอร์ตเชื่อมต่อของเขา ช่องต่ออะแดปเตอร์หัวกลม LAN RJ 45 นะครับ แบบ 2.5G HDMI 2.1 นะครับ USB Type A แล้ว Thunderbolt 4 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่งฟังละไมนะครับ Micro SD card อันนี้เอสได้เนาะทำทั้งทีทำ SD card ตัวเต็มไปเลยดีกว่า แล้วก็ปิดท้ายที่ตัว USB Type A แล้วก็ Type C นะครับหมดอย่างอื่นหมดแล้วนะครับ สเปคอื่นๆแบบละเอียดละเอียดก็เรียกว่าผมน่าจะ cover แหละ แต่จะมีพูดถึงตัวที่เป็นCore i7 14650 HX นะครับ 16 Core โดยแบ่งเป็นตัว P core 8 แล้วก็ E core 8 โดยตัว P core เนี่ยจะ double นะครับ ก็คือเป็น 16 8คูณ2เป็น 16 16บวก8เป็น 24 ก็คือเป็นโน้ตบุ๊กที่มี CPU i7 ตัวนี้นะครับ เป็น 16 core 24 thread ด้วยกัน การ์ดจอนะครับ มี 2 เบอร์ 4050 กับ 60 นะครับ หน้าจอมีสเปคเดียวนะครับนี่บอกไปแล้ว อื่นๆอะแดปเตอร์ 240 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ สีสันชื่อว่า Midnight Gray กับ Aurora Gray นะครับ มีสองชื่อเหรอ มีสองชื่อนะครับ ปิดท้ายแล้วกันที่ตัววิดีโอที่เขา Presentation ออกมา ดูสไลด์แก๊กอยู่นะคือ ต้องลองดูว่า AI มันใช้งานยังไงตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ต้องการซื้อโน้ตบุ๊กหน้าจอ 16 นิ้ว แล้วก็ CPU เป็น HX นะครับ การ์ดจอก็จะเป็นแบบ 4060 หรือว่า 70 2 ตัวนี้ในราคาคาดการณ์ก็คือน่าจะเริ่มที่ 60,000 กว่าบาท ยังไงรอตามที่ว่าทาง Gigabyte ประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้ามาขายกี่บาทกี่โมงนะครับ โอเคสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ AdminPong คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปช่วงเวลา 3 ทุ่ม วันนี้ขอขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ